เอาทาเวลากัน
เอามาจับมาดูมวยค่ะมวยมวยถูกคู่มวยถูกคู่
มือมือมือ
เอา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 
มือมือมือ
เอาดุดุดุอีกดุอีกอ่ะอ่ะ อ่ะ
เออ
ปีโป้อย่าทำเอลเซ่มาก เอลเซ่มันเจ็บ อ่ะอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะชอบด้วยนะ ไปไหนอ้วน อย่าไปรถ เนี่ยเนี่ย
มัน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 
เออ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 
มือ ลุยเฮ้ย
ปีโป้มีของมีเพื่อนเล่น มือมือหนังตรบโอนติดเฮ้ย ตะเตียนอย่าโมปีโป้เตียนอย่าโมเลย
หน้าเวียไหม
ดึงหางมันมาเลยแล้ว วิจัยตีกล้าว
อะไร
ใจตีกล้าวตี
เรื่องปลาว่ามันกัดเนาะ
เออจะดู
เออกัด โบ้
โอ้ไม่ดูเลยจะไปไล่นก
เน่มาเน่ มาเน่เลยมือมือมือ พี่โป้มาเน่พี่โป้ เออ
เอาดึงหางมันมาเลย ดึงหางมันมา
บางครั้ง
นะรถมาแล้ว เดี๋ยวรถเหยียบเอาไปนู่นเลย ไปนู่นไปนู่นรถเดี๋ยวเหยียบรถจะเหยียบ อย่า อย่าไปอย่าไป อย่าไป ไม่ต้องพาน้องออกไปปีโป้ อ้วนอ้วน อ่ะอ่ะไปแล้ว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  เอาเอาเอา มือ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  ปีโป้พามันมานี่เลย
ทำอย่างเดียว
รถตามเอง เฮ้ยเฮ้ยใจติดกล้าวติดเลย ใจติดกล้าวติดเฮ้ยใจติดกล้าวติดเฮ้ย ใจติดกล้าวติดเฮ้ย ใจติดกล้าวติดเฮ้ย นะ โจตัววิ่งใช่ไหม จะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปคนจิแก
มือเปล่งหน้าครั้งหรอ
มืดมืดมืดตุกคำโอนมืดสัน
เนี่ยไปสู้ได้ยังเนี่ยทำ